แต่ก่อนแม่เข้าตลาดนะแม่จะน้ำตาไหลแม่ดูร้องไห้เลยนะพอเห็นของที่แม่ชอบอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิทยาทานด้วยกันนะคะเตือนไว้ก่อนนะคะฝากไว้ก่อนว่าเทปนี้เนี่ยนะเหมาะมากสำหรับใครนะคะที่มี ญาติพี่น้องนะคะที่เป็นผู้ป่วยโรคไตนะคะโดยเฉพาะโรคไตระยะสุดท้ายนะคะเพื่อนๆต้องฟังคุณต้องฟังนะคะเพราะว่าเรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์จริงนะคะโดยตรงของแม่จำเองเพราะว่ามี FC หลายท่านเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะ FC ที่เป็นผู้สูงอายุนะคะหรือว่า FC ที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านแล้วกำลังเป็นโรคไตพอดีเห็นเรื่องราวที่ฉันเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของแม่จำเองนะคะที่เป็นโรคไตนะคะระยะสุดท้ายเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยแม่ประคับประคองนะคะรักษาอาการของโรคไตยังไงนะคะถึงอยู่หลายปีนะแม่เนาะกี่ปีได้อะ 3-4 ปีเลยเนาะ นะคะหลังจากที่หมอแบบว่าวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะคะแต่ก่อนระยะสุดท้ายเนี่ยคือแม่อยู่ในระยะที่3ใช่ไหมแม่ไปกินสมุนไพรแล้วทีนี้มันก้าวกระโดดเลย
เออใช่ใช่ใช่
ใช่นั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะตอนนี้เราอยู่กับ สายกับคุณแม่มันนี่สวัสดีค่ะคุณแม่มันนี่
ไปกินไอ้นั่นนะไปกินใบยะนาง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันสวัสดีค่ะคุณแม่มันนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะมี FC หลายท่านเหมือนกันเนี่ยที่ถามมานะคะแล้วชมก็เคยเล่าไปแล้วนะจ๊ะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะใน YouTube เนี่ยก็จะมีพวกที่ทำคลิปออกมาเสนอขายบอกว่าอย่างนู้นดีนะต้องกินอย่างนั้นดีนะนะคะสำหรับคนเป็นโรคไตกินแล้วหายเลยสมุนไพรตัวนั่นดีตัวนี้ดีคือคุณต้องฟังนะคะจากประสบการณ์ของคนที่เป็นไตระยะ3แล้วไปกินสมุนไพรนะคะโดยการที่ฟังแล้วก็เชื่อจากวิดีโอนะคะใน YouTube ที่มีคนอุปโลกนะคะแล้วก็บอกโอ้ยอย่างนู่นอย่างนี้ดีไม่เชื่อหมอปัจจุบันแล้วสุดท้ายเป็นยังไงคะเป็นยังไงคะแม่เกือบเดี้ยงใช่ไหมคะ
เกือบตาย
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือพูดเรื่องจริงเลยนะคะแล้วใครที่จะมาเถียงแชมเนี่ยคือคุณ นะแชมบอกแล้วนะว่าแชมเตือนนะคะถ้าเกิดว่าคุณจะไม่เชื่ออะไรยังไงก็เรื่องของคุณถ้าคุณอยากฟอกเร็วคุณก็กินไปเลยนะคะจะจากประสบการณ์ของแม่เนี่ยคือแม่ไปกินสมุนไพรอะไรนะใบยะนางใช่ปะ นั่นแหละค่ะก็คือจากไตระยะ3คืออาการของไตแม่แชมเนี่ยจริงๆแล้วแม่เป็นเบาหวานมาก่อนนะคะโรคเบาหวานเนี่ยมันเป็นโรคเรื้อรังที่แม่เป็นมาตั้งแต่ตอนที่ลูกอุ้ยยังเด็กอยู่เลยนะแม่เนาะตอนที่แม่เป็นน่ะ มันเป็นแบบไม่รู้
48ตั้งแต่48
เราไม่ใช่แค่แม่อย่างเดียวอะที่เป็นเบาหวานแล้วก็ไตเด็กเด็กรุ่นใหม่อะแม่เป็นโรคไตกันเพียบเรื่องสมุนไพรเนี่ยเตือนไว้เลยใครจะว่าไงก็แล้วแต่ห้ามเป็นอันขาดนะคะ ใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วหมอแม่ว่าไงตอนนั้น
กินอาหารจืด
ก็คือคน
เครื่องปรุงก็ไม่ต้องปรุงมันกินมันไปอย่างนั้นแหละ
คนส่วนใหญ่
น้ำมันก็จะไปทอดไม่อยากกินผัดก็ใส่น้ำมันให้ร้อนๆแล้วก็ใส่หมูให้สุกๆแล้วใส่ผักลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลนี่ก็คนคนคนก็โอเคจบ
นี่คือ คนส่วนใหญ่แม่คนส่วนใหญ่เขาไม่ฟังหรอกแต่ว่าเวลาจะมามีปัญหาเกิดปัญหาจริงๆอ่ะ
กินได้ง่าย กินได้เหมือนยุคหินไปเลยกินได้เหมือนแบบโบราณที่ไม่มีอะไรกินเหมือนเราอยู่ในป่าสมมติเราอยู่ในป่าเราไม่มีเครื่องปรุงเราก็กินไปอย่างนั้นนะจบ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะแม่อหนุ่มสาวอ่ะโอเคมันไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราก็ต้องระวังด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแล้วขึ้นมาเนี่ย
หนุ่มสาวก็สะสมอ่ะมันก็สะสมอ่ะ
ใช่ไหมแม่อย่างของแม่มันสะสมใช่ไหม
เออมันก็สะสมอ่ะ
อืม
แม่ไม่จับไม่เผ็ดไม่หวานไม่มันไม่เค็มไม่กินนะคนใต้อ่ะใช่ไหม
ของแม่นี่แม่นี่สมัยก่อนนี่แม่กินทุกอย่างแม่แชมเนี่ยถึงขนาดขั้นตอนเด็กๆนะคะก่อนที่แกจะเป็นเบาหวานแชมจำได้ว่าแกกินทุเรียนจนน็อกอ่ะเออ กินทุเรียนแบบกินจนน็อกเลยอ่ะ เพราะว่าแม่ชอบมากไงพอถึงหน้าทุเรียนแม่จำได้ไหมตอนที่ไประยองตอนลูกเด็กๆเลยอ่ะ
อ่าใช่
เออแล้วแม่ดื้อด้วยแม่ไม่ฟังด้วยจะกินนะจะกินนะแบบเนี้ยประเภทเนี้ยจะกินจะกินดื้ออะ
น้ำอัดลมไม่กินต่างน้ำเลยอ่ะ
เออน้ำอัดลมนะ
เนี่ยสาเหตุ น้ำอัดลมกินต่างน้ำเลย
อืม นั่นแหละ
ทุกวันนั่นแหละกินเข้าไปมากๆเลยอันตรายเนี่ย
ค่ะแล้วทีนี้ต่อมาเนี่ยเรื่องของการที่ การประคองนะคะอาการของโรคไตอ่ะแม่ประคองยังไงที่ไม่ต้องฟอกซึ่งตอนแรกอะหมอเขาก็ บอกไว้แล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยพอหลังจากที่แม่เป็นไตวายเฉียบพลันที่แม่ไปกินใบย่านางเข้าไปอ่ะ แล้วแม่ทำยังไงแม่รู้ป่ะแม่ทำไงแม่เปลี่ยนอาหารการกินทุกอย่างหมดนะคะ แม่กินอะไรจากแต่เดิมที่แม่บอกว่า
เย็นหมด กินของจืดๆกินเขียงจื
Maybe.
ดๆหมดทุกอย่าง เปลี่ยนมากินแต่ข้าวแต่ปลา
She's looking for you.
ข้าวก็ข้าวต้มมั่งข้าวสวยมั่งก็กินปลากินไข่ขาวกินผักที่สีขาวๆ
แล้วแม่ทรมานมากไหมตอนแรกๆอ่ะลูกถาม
แค่นั้นแหละ
Hello,
หน่อย
maybe.
ทรมาน
โอ
ทรมาน
้
ขนมผลไม้ก็ไม่ให้กินเลยไม่กินเลย
อืม
มันจึงได้ไปทุกวัน
นะคะนั่นแหละก็คือ
จืดด้วย น้ำมันก็ไม่กิน
แม่กินแค่เนื้อสัตว์แม่ก็กินแค่ปลาแล้วก็ไข่ขาวแค่นั้นใช่ไหม
ผัก
อืมแม่เนี่ยแม่เล่าอาการที่แม่ไตวายเฉียบพลันหน่อยความรู้สึกของแม่เป็นยังไงตอนนั้น
ก็ช็อก
มันเป็นยังไงอะอาการช็อกของแม่เป็นยังไง
ก็ช็อกไปเลย พอท้องเสียอาเจียนท้องเสียอาเจียนแล้วก็ช็อก
เพราะว่าไตมันขับของเสียออกไม่ได้เนื่องจากว่าไตมันทำงานหนักไงแล้วฟังก์ชันมันไม่ได้สามารถทำงานได้100%นะคะเหมือนคนปกติทั่วไป
ก็ช็อกอ่ะ แล้วก็ช็อกไปเลย
ดังนั้นเนี่ย
ที่ไปโรงพยาบาลระยองอ่ะที่ไปโรงพยาบาลระยองอ่ะนั่นแหละ
จึงเกิด แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องระวังก็โพแทสเซียมด้วยนะแม่เนาะ
โรงพยาบาลแกลงอ่ะ อาหารที่มีโพแทสเซียมแม่ก็มีกิน
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนมีโพแทสเซียมสูงอย่างกล้วยเนี่ย
ของหวานเลย ก็หมอก็บอก
พวกกล้วยเนี่ยโพแทสเซียมจะสูง
หมอบอกไอ้สีเหลืองเหลืองสีเขียวเขียวอย่าไปกิน
ตัวแสบ
ใช่ไหม
ให้ดูส้มก็เหมือนกันส้มก็โพแทสเซียมสูง น้ำตาลเยอะโพแทสเซียมสูง
ก็ไม่อยากไปกิน ใช่
แล้วเวลาในการเลือกผักอ่ะเพื่อนๆคือให้ดูผักที่เป็นสีจืดๆสีอ่อนๆนะแม่เนาะ
สีขาว
ให้ดูที่ใบเป็นสีขาวๆถ้าใบเขียวๆเนี่ยคิดไว้เลยว่าเฮ้ยโพแทสเซียมสูง แล้วโพแทสเซียมสูงเนี่ยมันยังทำให้เราไตเราทำงานหนักดังนั้นเนี่ยไอ้ที่ใบย่านางเนี่ยเขียวๆที่แม่กินเข้าไปเอามาต้มเนี่ย มันทำให้ไตยิ่งพังเร็วนะคะแล้วหลายคนมากที่สรุปแล้วก็คือไม่เชื่อไง รู้ดีไงอยากหายเร็วไงสุดท้ายคือคุณฟอกกันเป็นแถว
ใบยานางฟีเวอร์
พยานาง fever ใช่ไหมแล้วสุดท้ายเป็นยังไงหลายคนฟอกกันเป็นแถว
ยางไม่ต้องซื้อใน ริมรั้วในสวนยางเยอะไม่ต้องซื้อไปเก็บมาก็กินเอากินเอา
<laughs>
เออ
แล้วแม่ว่าใครเพื่อนพ่อต้องฟอกไปแล้วใครที่บอกว่ามีคอร์สดีนู่นนี่นั่นดีซึ่งมีหลายคนมากนะคะที่หากินกับการเปิดคอร์สแล้วบอกว่าเนี่ย รักษาโรคไตหายได้หายเร็วสุดท้ายเป็นยังไงหลายคนมากที่รู้จักต้องฟอกค่ะ มัน basic มากเลยเนาะแม่เนาะแค่คุมอาหารนะเนาะแม่เนาะ
คุมอาหารจืดๆไปเลยน้ำมันก็ไม่จำเป็นจะอย่าใช้ต้มน้ำให้ร้อนแล้วก็ใส่ลงไปแล้วกินหรือเหยาะอะไรไปนิดหน่อยก็โอเคกิน
จืดๆ แม่เข้าใจป่ะหลายคนมันทรมานไงเพราะว่าเขาไม่เคยแบบว่าเฮ้ยจากที่แบบว่าเคยกินอาหารที่เป็นอาหารรสจัดอาหารอร่อยแล้วอยู่ๆกลายเป็นแบบว่าจะต้องมากินอาหารที่มันไม่อร่อยเลยมันแย่มากเขาก็คิดแบบนั้นนะแม่
เราอย่าไปนึกเรื่องกิน อย่าไปนึกเรื่องกินเพื่อตามใจว่าไม่ต้องนึกเรื่องกินตื่นขึ้นมามีอะไรก็ใส่ปากโอเคดิ้งไม่อันตรายโอเคจบบางทีข้าว ต้มร้อนๆกับไข่ขาวก็กินไปใส่ผักลงไปต้มก็กินไป
ข้าวเนี่ยนะคะก็ต้องกินข้าวขาวข้าวกล้องกินไม่ได้นะคะ
จบ ส่วนมากแม่จะเอาจมูกข้าวมาต้มกิน
ใช่ไหมแล้วผักอะแม่กินผักอะไรบ้าง
กินหัวไชเท้ากินกะหล่ำปลีกินผักที่มันขาวๆเนี่ยเอามาต้มทิ้งน้ำเนี่ย
เห็นไหมคะ อืม
ไม่กินผักอื่น
แล้วถ้าอยากแล้วผลไม้อะแม่กินผลไม้อะไรบ้าง
ไม่กินอะไรกินแต่นั่นนะบางทีก็กินไอ้นั่นหน่อยนะ
นิดๆหน่อยๆค่ะ
กินฝรั่งหน่อย
นิดๆหน่อยๆเพื่อนๆ
ฝรั่งชมพู่นิดๆหน่อยๆฝรั่งชมพู่
แล้วไอ้พวกอ่ะเนื้อสัตว์แปร
มะม่วงเปรี้ยว
แม่แล้วไอ้พวกเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะคือห้ามเลยไส้กรอก
มะม่วงเปรี้ยว ไม่เอาถือแม่มันก็ไม่กิน
นะคะ หมูหยองหมูยอนู่นนี่นั่นสินค้าแปรรูป no เลยค่ะห้ามเลยค่ะ
น้ำ ไม่กิน
อืม
หมูสดยังไม่กินเลยหมูสดยังไม่กินเลยกินแต่ปลา
ชูรสก็โนจ้ะเนื้อหมูก็ไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่กิน
เนื้อไก่ก็
ไม่กิน
เนาแม่เนาไม่ได้จะต้องกินโปรตีนที่มันย่อยง่าย
ขนมปังก็อย่าไปกิน ขนมปังใส่ถ้วยขนมใส่ถ้วยขนมที่ใส่ผงฟูก็อย่าไปกิน
ใช่ไหมขนมปังก็กินไม่ได้เลยเพราะมันมีส่วนผสมของ
ขนมที่ใส่ผงฟูทุกชนิดอ่ะขนมที่ใส่ผงฟูอ่ะ
อืม
ไม่อย่าไปกิน
น้ำ น้ำอัดลมนี่เลิกพูดไปเลยค่ะ
แกงที่มันขายท้องตลาดใส่ผงชูรสก็ไม่กินทำกับข้าวกินเอง
<laughs> เยอะ
ปลาต้มก็สามารถ จะต้มไอ้นั่น ต้มกับใบมะขาม
ถ้าอยากให้มีรสเปรี้ยวแม่ก็เอาใบมะขามมาต้มกับปลาใช่ไหมใส่ใบมะขามลงไปแทน
นั่นแหละใบยอดมะขามอะยอดอ่อนนะ
อืม นั่นนะคะนะก็
เห็น
ลองดูเนาะนะคะก็ใครที่ถามมาวันนี้ชำเอาแม่เนี่ยมาพูดมาตอบให้แล้วนะคะก็เตือนเลยว่า
เขาถามวันนี้เขาถามนะ
ใช่ใช่มี FC ถามใช่ใช่เขาถามว่าแม่กินยังไงถึงรักประคองไตระยะสุดท้ายได้แล้วยังไม่ต้องฟอก
วันนี้มีคนถามเหรอ
แล้วล่าสุดเนี่ยที่แม่ไปหาหมอมาเนี่ยหมอว่ายังไงค่าไตแม่ว่าไง
ก็ประคองตรงนี้ไง ยังเท่าเดิมอยู่
ยังเท่าเดิมนะคะเห็นไหมคะว่าประคองมา3-4 ปีแล้วนะแม่เนาะตั้งแต่ตอนที่แม่เกือบตายเพราะช็อกอะเนาะ
มันต้องทำใจด้วยอย่าไปกินน้ำมันไม่จำเป็นก็อย่ากินถึงน้ำมันดีๆก็อย่าไปกินเลยเอาน้ำร้อนเนี่ยต้มเข้าไปแล้วก็ผักใส่ไปเปื่อยๆแล้วปลาใส่หรือเอาอะไรใส่ลงไปก็โอเคกินก็ไปหลับตากินไป
อืม
บีบมะนาวไปหน่อยที่ไถ่ให้มันออกเปรี้ยวๆหน่อย
อืม
จบ
แม่แล้วความรู้สึกมันทรมานไหมตอนที่อาการของอ้วกแล้วแบบว่าอาการที่แบบว่า
ทรมาน
มันเป็นพิษอะ
อ้วกกินอะไรไม่ได้อ้วกแล้วท้องเสียด้วยท้องเสียเราถ่ายอูดท้องเสียอ้วกแล้วมันคือมันไม่มีแรงอ่ะ ฟ้ามืดตามัวไม่มีแรงหรอก
อืม แล้วเนี่ยแม่เราที่แม่บอกว่าอาการตอนที่แม่คิดว่าแม่ตายแล้วอะอาการตายแล้วมันเป็นรู้สึกยังไงตอนนั้น
ปวดไปหมด ตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันก็หลับไปเลยหลับไปเลยตอนที่ช็อกหลับไปเลย
อันนั้นแม่
หลับไปเลยสบาย
คือแม่ช็อกเป็น moment ของ moment ใกล้ตายนะคะตอนนั้นก็คือช็อกแล้วยังไงแม่
ล็อกไปเลยล็อกไปก็ไม่รู้เรื่องแล้วสบายหลับไปเลย
เรามารู้อีกทีที่ไหน
ที่โรงพยาบาล
แต่ว่าก่อนที่จะเป็น moment ที่แบบว่าแม่ช็อกแล้วแบบว่า moment นาทีสุดท้ายใกล้ตายตอนนั้นเนี่ยคือแม่เจ็บมากใช่ไหมทรมานมากใช่ไหมที่อ้วกอ้วกแล้วก็ถ่ายท้อง
แล้วก็ถ่ายไม่แล้วพออ้วกเสร็จแล้วก็ถ่ายออกเป็นออกถ่ายปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดแล้วก็มันเจ็บถ่ายแบบถ่ายออกมั่งไม่ออกมั่งเลยมันปวดมันทรมานนอนไม่หลับ นึกว่าตายแล้วนอนไม่หลับตั้ง 4-5 วันน่ะนอนไม่หลับ
ใครเขาคิดเขามองเขาคิดว่าแม่จะต้องตายอะเนาะหลายคนที่เขา
เดินอยู่อย่างนั้น ใช่คิดว่าต้องตายแล้วเดินทั้งคืนเลยไม่ได้หลับเลยนอนไม่ได้
อะไรนะแม่ว่าอะไรนะ
มันไม่ได้เดินทั้งคืนเลยอ่ะนอนไม่ได้เอ้ยเวลาจะเยี่ยวก็เยี่ยวไม่ได้ยังจะต้องใส่แพมเพิร์สตลอดอ่ะ
ไม่จริงๆแล้วลูกก็คิดว่าเฮ้ยแม่ คงจะตายอ่ะเราก็มองเห็นเราคิดว่าเฮ้ยเราก็พูดจริงๆอ่ะเนาะ
เออ
ดูสภาพแล้วดูสถานการณ์แล้วตอนนั้นน่ะ
อืม ใช่ อืมใช่ตอนนั้นน่ะ
แต่ว่าพ
พ่อบอกผมที่ไม่ตายอะแหละ
อมันใช้เวลานะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอาหารการกินน่ะพอแม่มาปรับอาหารการกินแล้วก็คือเฮ้ยคือคุณเห็นป่ะแม่เรานี่แบบว่าทั้งเป็นไตเป็นเบาหวานนะก็ดูแบบว่าแข็งแรงขึ้นนะแม่เนาะ
อืม
สุดท้ายแล้วอาหารมันเป็นยานะแม่แล้วแม่มีการออกกำลังกายอะไรไหมจำเป็นไหมที่จะต้องออกกำลังกาย
ออกกำลังอ่ะก็ออกกำลังก็โยกไปนะเครื่องออกกำลังอ่ะ โยก กำลัง
ที่สำคัญเลยก็คือคุณจะต้อง ดูแลนะคะในเรื่องของน้ำหนักด้วยควบคุมน้ำหนักนะแม่เนาะอย่าให้อ้วนเกินไป
ก็ อืม ก็ถ้าเรากินคุมอาหารมันก็ไม่ผอมหรอกมันก็ไม่อ้วนหรอกมันก็อยู่มันก็คงที่มันอยู่อย่างนั้นเนี่ยเพราะมันไม่มีไขมันที่จะเข้าไปอะไรเท่าไหร่ไม่มีอะไรที่ทำเป็นไขมันทำให้อ้วน อาหารที่เรากินก็คุมเราเองอ่ะ
เห็นไหมคะถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่อยากฟอกเนี่ยคุณต้องฟังแล้วคุณก็ทำตามนะคะนี่คือประสบการณ์จริงๆโดยตรงเลยนะจ๊ะแล้วอย่าไปเชื่อนะคะคลิปใดๆลำไยก็แล้วแต่ที่พวกทำออกมานะคะ
กับใจเด็ด อืม
เพราะว่าหลายคนมากที่ฟังตาม YouTube หมอ YouTube สุดท้ายเป็นไงคะฟอกค่ะ จากขั้นที่3
น้ำตาลตรงน้ำตาลเทียมไม่อย่าไปกินมัน
ใช่ไหม
ถ้าอยากกินเนี่ยน้ำตาลมะพร้าวหน่อยๆใส่ไปน้ำตาลมะพร้าวอ่ะ
เนอะแม่เนาะ
ใช่ ตาลตรงน้ำตาลเทียมก็ไม่ต้องไปกินมันนะ
ดังนั้นเนี่ยอ่ะอย่างตอนนี้แม่คิดว่ายังไง ก็คือทำใจแล้วใช่ไหมก็คือเราก็ดูแลประคับประคองไป
อืม
นะคะก็คือคุณจะต้องดูแลอ่ะเรื่องอาหารการกินให้ดีที่สุดส่วนต่อไปอะไรยังไงเนี่ยว่าจะฟอกว่าจะไม่ฟอกเนี่ยมันก็แล้วแต่นะคะว่าเฮ้ยฉันดูแลฉันทำดีที่สุดแล้วเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะใครจะฟอกอ่ะ
ใครก็กินอะไรเราก็อย่าไปใส่ใจเขาก็กินอะไรอร่อยอะไรกันไหนใครที่มันอร่อยเราก็หลับตาเนี่ยแต่ก่อนแม่เข้าตลาดนะแม่จะน้ำตาไหลแม่ดูร้องไห้เลยนะพอเห็นของที่แม่ชอบอ่ะที่เห็นผลไม้ที่แม่ชอบเห็นขนมที่แม่ชอบเห็นทุกอย่างได้กินกาแฟแม่ชอบแม่จะร้องไห้เห็นไหมแม่กลับมาตัดใจของแม่เองว่ากูจะไม่กินมึงมึงคือเพชฌฆาต ที่คอยตามล่ากู
นะคะ
เออ
คือคุณต้องเลือกเอาอะถ้าคุณอยากจะฟอกไตเร็วคุณก็กินทุกอย่างไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะยืดอายุไตของคุณในระหว่างที่คุณเป็นไตขั้น3ขั้น4แบบแม่มณีเนี่ยคือคุณจะต้อง คุมอาหารเท่านั้นค่ะ จริงๆเนาะ แม่เราปัญหาก็คือเนี่ย มีบางคนที่แบบว่าเครียดเรื่องที่แบบว่า
แล้วบอกเขาแล้วประหยัดเงินด้วยเงินเหลือด้วยกินไม่หมดด้วย
หรอ
เออ
นั่นคือข้อดีใช่ไหมคือเงินเหลือเพราะว่า
ก็ดีใช่ใช่เพราะเราไม่กินผลไม้ไม่กินขนมไม่กินของต่างๆที่มันมาล่อแหลมต่อชีวิตเราอ่ะเราถือมันนั่นมึงคือเพชฌฆาตเธอคือเพชฌฆาต
<laughs>
จบ
นะคะ เนาะจบแค่นี้ละค่ะก็นะคะมาตอบให้แล้วนะจ๊ะก็แชร์กันได้ค่ะนะคะสำหรับเทปนี้นะคะเผื่อใครที่แบบว่ามีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่เป็นโรคไตเนี่ยให้เขาได้ฟังให้เขาได้ดูนะคะว่าวิธีการประคองไตของคุณแม่มันนี่เนี่ยเป็นยังไงนะจ๊ะปัจจุบันก็ระยะสุดท้ายแต่ก็คือยังไม่ได้ฟอกมาหลายปีแล้วนะคะค่าไตก็ยังคงที่เหมือนเดิมนะแม่เนาะ โอเคนะคะวันนี้ชำลาแล้วค่ะนะคะโชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ ให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยแล้วแม่
ขอให้โชคดีนะคะทุกคน
<laughs> โอเคค่ะ
อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ มันไม่เหมือนเดิมหรอกแต่มันก็ยังเหลือที่ว่ามันยังทำงานได้อยู่
มันจะให้มาเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้หรอกแม่
ใช่ไหม เออมันก็ยังเหลือที่มันทำงานได้อยู่
ก็ได้นิดหน่อยฟังก์ชันไม่ได้เยอะแต่ก็คือมันก็ยังโอเคอ่ะ
มันยังเหลือเท่าที่มันเหลือเลยแหละ แค่นั้นแหละ